ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเราต้องจริงจัง
เอ้าเมื่อกี้เราเล่นๆกันเหรอ <laughs> เอานึกว่าเราจริงจังกันแล้วอ่ะ เมื่อกี้เราเล่นๆเหรอ ก็ใจผิดอ่ะ เผื่อจะได้สักคลิปสักคลิปสักคลิปเอ้าไม่ได้กดเริ่มที ก็ว่าทำไมหาห้องนานจังวะ
แล้ว
Match found.
โอ้ โหแล้วหาแป๊บเดียวด้วย ก็บ่นทำไมหาห้องนานแปลกๆวะ เชี่ยเอ้ยลืมกด
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
They have no idea how heartless I am.
ก็นั่งงงอยู่ทำไมหาห้องนานจังวะ กดทีเดียวหัวหาได้แป๊บเดียวจริงอ่ะ
ผมเป็นคนลาวครับ
คนลาวอยู่จังหวัดอะไรครับ
เวียงจันทร์ครับ
ฮะบางระจัน
เวียงจันทร์บางจันทร์
เอาเวียงจันทร์เวียงจันทร์
เวียงจันทร์หาอะไร มันมีด้วยเหรอ
ตกใจนึกว่ามีด้วยเหรอว่าบางระจัน เอ้ยถามไงบางระจันเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว หน่อยพี่
โอ้โห
Last player standing.
อุ้ย
โอ้โห
<laughs> เดินไปเลย
Spike planted.
หายที่บอย
เฮ้ยพี่
You disappoint me.
เฮ้ ย
เชีย
ไม่ยิงหัวมันแล้ว
ไม่ได้ใส่แว่นโทษ
Say.
กลับบ้านไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
Flawless.
งอโอ้ได้ปืนได้ปืนโอ้ย
เฮ้ ย
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อของฟรีของฟรี
โอ้ไอ้นุ้ยสไนระวังสไน
อะไรด้วยเหรอ
มี
I see someone.
อันไง ฮิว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 
Nowhere to run!
ถือปืนถือปืนข้างใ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 นพี่คุณข้างใน
อะไรไม่มี กลางในก็บอกมีเด้อ คุณทายผิดนะครับคุณทายผิด
ผมไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อ
คำตอบของคุณคือความที่ผิดนะครับ โอ้ยเชี่ยโอ้ยตกใจ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่ในนี่เป็นคนที่ไหนครับ
เส้นตาเมื่อกี้เจอโปรด้วย
อ๋อ ใช่โปมันใช่
ธรรมดาอยู่แล้วถ้าไม่เจอโปรไม่ใช่เกมเนี้ย
ว่าไปครับว่าไป ชีวิตจริงก็มีโปรนะครับโปรดูดภาษีครับ
เยโด มีด้วยเหรอ
ดูดภาษีประชาชน
เฮ้ย ไปเลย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 
Cutting their vision.
Go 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 go
Ay, corazón.
เอ็กซ์อะเย
เรียบร้อย
How sad. You're just like everyone else.
ไปพูดอะไร
เอาปืนไหมไซเฟอร์พี่
มันมีตังค์อยู่
โอเค
ยืมผมก็ได้ครับบัญชีมาบัญชีมา เอ้ย ยืมผมก็ได้ครับมีบัญชีไหมครับเดี๋ยวโอนไปให้ เขาไม่เล่นกับเราอ่ะพี่ เอาแล้วชิบหายดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ฮิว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 เออ
Cutting their vision.
เข้าเลยเข้าเลย วิ่งเลยพี่ เออนั่นแหละ
สวย
ใช้มีดเลยใช้มีดใช้มีดใช้มีด
ว้าว
Enemy spot.
โอ้โห
Die. I have the spike.
อุ้ย สไนด์ เหี้ยเกือบไป
Last player standing.
เรียบร้อยเลยเหลือกูคนเดียว
มาแล้วมาแล้ว อันตีอันตีอันตีเลยอันตีเลย
Ay, corazón. They will cower!
เฮ้ยจะ reload จะ reload
10 seconds left. One enemy remaining.
ตัวอีกตัว ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
Stay safe.
What the fuck
We're going back in.
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเราต้องจริงจัง
เอ้าเมื่อกี้เราเล่นๆกันเหรอ <laughs> เอานึกว่าเราจริงจังกันแล้วอ่ะ เมื่อกี้เราเล่นๆเหรอ <laughs> ก็ใจผิดอ่ะ
ไม่ห้าวแล้วไม่ห้าวแล้ว
ถ้าห้าวมากๆต้องนอนนะ อ๋อนั่นหาว
เฮ้ย
อุ้ยโดดด้วยเหรอ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
Your duty is not over.
จะชุบสักที
So what I miss?
Watching here.
Cutting their vision.
เฮ้ยไอ้ห่า
เอ้าโดนยิงตอนไหน
ยิงกูทำไม
Cutting their vision.
เจ็บเจ็บเจ็บ ซ้ายมือตัวหนึ่งซ้ายมือตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ซ้ายมืออีกตัวซ้ายมืออีกตัว
ยิงเข้าไปเลย
They will cower!
วางที่คุณข้างในบอมข้างในบอม
Last player standing.
เจ็บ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 
Clutch.
เออ
โคตรเท่
Attackers win.
I thought they'd have more to offer.
วิววิววิว เฮ้ยใจเย็นๆ easy เลย
อีเลย
เพื่อนใจเย็นหน่อยดิ
เลย
อุ้ย เอาจากที่สถานได้โนหนึ่งเลยเลย
ใจไม่ดี
นิสัยไม่ดี report เพื่อนตัวเอง